กลับมาร้านปิ้งย่างเกาหลีร้านโปรดของน้องอีกครั้ง ชื่อว่าร้าน BORNGA เป็นร้านจากเกาหลีเลย ตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่ที่ชั้น 3 Siam Discovery
ที่ตั้งใจมาวันนี้เพราะอยากกินอูซามกะยอบหรือว่าเนื้อสามชั้นสไลด์เมนูนี้เลยจ้ะทุกคน เนื้อสามชั้นสไลด์แผ่นบางๆ ราดด้วยซอสสุดกลมกล่อม
วิธีกินให้ห่อต้นหอมจิ้มซอสก็คืออร่อยฟินสุดๆ มาต่อกันที่กดซาวหรือเนื้อส่วนพิเศษลายหินอ่อน ตัวเนื้อนี่นะหั่นมาพอดีคำแล้วก็ลายสวยมากๆ น้องแนะนำว่าแค่จิ้มเกลือนิดหน่อยก็อร่อยแล้วหอมนุ่มแทบละลายในปาก ส่วนเมนูนี้ก็ต้องสั่งถูกรอบทงซัมกยอบซอลหรือว่าหมูสามชั้น มาแบบชิ้นหนาสะใจย่างจนหอมหอมร้อนๆจิ้มกับซอสหมักสูตรดั้งเดิมจากเกาะเชจู จริงๆน้องจะเรียกว่าน้ำปลาร้าเกาหลีก็คือหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหน ที่ประทับใจอีกอย่างคือผักเขาก็มาแบบจัดเต็มจ้าอย่างใบงาเนี่ยเติมไม่อั้นอย่างน้องเนี่ยจะชอบกินหมูสามชั้นห่อใบ